หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามเกิดเมื่อวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะตรงกับวันที่ สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ณ บ้านสามง่ามหมู่ที่สี่โยมบิดาชื่อจันโยมมารดาชื่อปูนามสกุลสามงามน้อยท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมเจ็ดคนเป็นชายสามคนเป็นหญิงสี่คนท่านเป็นบุตรคนที่ห้า เมื่ออายุได้เจ็ดปีลุงของท่านซึ่งบวชอยู่ที่วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครมีชื่อว่าหลวงลุงแดงเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนั้นรูปหนึ่งได้ไปเยี่ยมญาติที่บ้านสามง่ามได้พบหลานชายจึงได้ชวนให้ไปอยู่ด้วยกันที่วัดกาหลงเพื่อจะได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือธรรมะและเวทมนต์คาถาเป็นเวลาสามปีจนสามารถเขียนอ่านได้เป็นอย่างดี จึงได้กลับมาบ้านเกิด หลวงลุงแดงของหลวงพ่อเต๋ท่านเป็นผู้สนใจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งท่านเห็นว่าบ้านสามง่ามควรจะมีวัดวาอารามสำหรับให้พระภิกษุและชาวบ้านประกอบกิจทางพระพุทธศาสนาจึงได้ชักชวนหลานชายไปสร้างวัดขึ้นที่บ้านดอนตูมห่างจากบ้านสามง่ามประมาณสามกิโลเมตร เมื่อหลวงพ่อเต๋มีอายุได้สิบห้าปีได้บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาพระธรรมวินัยอยู่กับหลวงลุงแดงร่วมจัดสร้างวัดใหม่ไปพร้อมกัน รวมทั้งได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมจากหลวงลุงแดงประวัติหลวงลุงแดงท่านเป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงโด่งดังและมีความเชี่ยวชาญพุทธาคมทั้งทาง ด้านเมตตามหานิยมและอยู่ยงคงกระพันชาตรีมีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือมากมายอีกทั้งหลวงพ่อเต๋มีศักดิ์เป็นหลานของท่านจึงได้รับถ่ายทอดวิชามาอย่างครบถ้วนโดยไม่มีการปิดบังอำพราง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ท่านมีอายุได้ยี่สิบเอ็ดปี จึงได้ทำการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระครูอุตตรการบดี หลวงพ่อทา วัดพเนียงแตกเป็นพระอุปัชฌาย์พระสมุเทศวัดทุ่งผักกูดเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอธิการจอมวัดลำเหยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาทางธรรมว่าคงทอง ภายหลังเปลี่ยนเป็นคงสุวรรณโนแต่ชาวบ้านยังคงเรียกติดปากว่าคงทอง พระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเต๋คือหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเป็นพระเถระผู้ทรงเกียรติคุณชื่อเสียงโด่งดังมากในฐานะพระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธาคมเข้มขลังในขณะนั้นหลวงพ่อเต๋ได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งทางธรรมสมถกรรมฐานตลอดจนรับการสืบทอดด้านพุทธาคมต่างๆ ต่อมาไม่นานหลวงลุงแดงมรณภาพลงที่วัดกาหลงสมุทรสาครก่อนมรณภาพท่านได้ฝากวัดสามง่ามให้หลวงพ่อเต๋ดูแล หลวงพ่อเต๋เริ่มออกธุดงค์ระหว่างพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเวลา สิบเจ็ด ปี รวมทั้งศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติมนอกจากที่ได้ศึกษาจากหลวงลุงแดงและหลวงพ่อทาหลังจากหลวงพ่อทามรณภาพแล้วท่านได้เดินทางไปขอศึกษาวิชาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจากนั้นออกธุดงค์ไปในที่ต่าง ไม้ยมกและได้ศึกษาวิชาเพิ่มเติมกับพระอาจารย์อื่นทั้งพระสงฆ์และฆราวาสที่หลวงพ่อกรวัดบ่อตะกั่ว นอกจากนี้ท่านยังเดินทางไปเรียนกับพระอาจารย์ทางจังหวัดพิจิตรยังมีอีกหลายรูปในขณะที่เดินธุดงค์รวมทั้งอาจารย์ฆราวาสท่านเป็นชาวเขมรเคยเป็นอดีตแม่ทัพเขมรหลวงพ่อเต๋ได้พบอาจารย์ท่านนี้ที่เขาตะลุงจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอาจารย์ที่หลวงพ่อเต๋เคารพนับถือมากในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านจะทำการไหว้ครูเขมรมิได้ขาด ภายหลังท่านกลับมาพำนักที่วัดสามง่ามได้สามปีท่านทำการสร้างวัดสามง่ามต่อจากหลวงลุงแดงที่ฝากฝังไว้ให้ท่านสร้างต่อก่อนจะมรณภาพสมัยก่อนอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆหาได้ยากมากเรื่องไม้ที่จะนำมาสร้างวัดต้องเข้าไปเอาในป่าลึกกว่าจะได้ไม้มาแต่ละเที่ยวยากการออกไปตัดไม้แต่ละเที่ยวต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนและการนอนป่าหลวงพ่อเต๋ก็มักจะใช้การตัดไม้ใหญ่เป็นที่พำนักอาศัยการเดินทางไปตามถิ่นต่าง ไม้ยมกก็เพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาท่านจึงไม่กลัวต่อภยันตรายทั้งเสือช้างอันเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายตลอดจนสิ่งแวดล้อมภายในป่าที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บตลอดเวลา สิบห้า ปีในการตัดไม้มาก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดของท่านบางครั้งถึงกับอดน้ำนับว่าเป็นความอุตสาหมานะอันแรงกล้าอย่างประเสริฐสุดหาที่เปรียบมิได้ ในการพัฒนาหลวงพ่อเต๋เป็นนักพัฒนาหาตัว ยากสร้างสถานีอนามัยบ้านพักนายแพทย์และพยาบาลโรงเรียนประถมและมัธยมสถานีตำรวจถนนหนทางบ่อน้ำบาดาลสร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่นเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเต๋เป็นผู้กอบด้วยความเมตตาปราณีท่านจะให้ความรักความเมตตาแก่ศิษย์ทุกคนโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง นอกจากนี้ท่านยังให้ความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงได้แก่วัวชะนีนกสุนัขแมวไก่เป็นต้น ไม่ว่านกสุนัขไก่และแมวก่อนท่านจะฉันภัตตาหารท่านจะต้องให้ข้าวสัตว์เหล่านี้เป็นนิจสิน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กรรมการสงฆ์จังหวัดโดยพระเทพเจ ติยาจารย์วัดเสน่หาเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมได้พิจารณาแต่งตั้งให้หลวงพ่อเต๋เป็นเจ้าอาวาสวัดสามง่าม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แต่งตั้งให้ท่านรักษาการในตำแหน่ง เจ้าคณะตำบลมีวัดที่ขึ้นอยู่ในความปกครองห้าวัดคือวัดสามง่ามวัดลำลูกบัววัดแหลมมะเกลือวัดทุ่งสีหลงและวัดตะโกสูง การสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเต๋ท่านสร้างไว้หลายแบบมาตั้งแต่ครั้งสงครามโลกครั้งที่สองมีทั้งแบบพระเนื้อดินเนื้อผงเนื้อว่านเหรียญรูปเหมือนพระกริ่งรูปหล่อเหรียญหล่อและเครื่องรางของขลังตะกรุดหนังเสือตะกรุดสามห่วงสีผึ้งเป็นต้น แต่ละอย่างล้วนมีอภินิหารเป็นที่ประจักษ์และเล่าขานกันมาทุกวันนี้ พระเครื่องของท่านไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงาม แต่เน้นเรื่องพุทธคุณเพราะท่านตั้งใจสร้างให้บูชาติดตัวเพื่อป้องกันภัยต่างๆมีทั้งทางหาอำนาจเมตตามหานิยมแคล้วคลาดเนื้อพระส่วนมากเป็นแบบเนื้อดินผสมผงปนว่านเนื้อดินอาถรรพ์ที่นำมาจัดสร้างวัตถุมงคลได้แก่ดินโป่งเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าช้าดินขุยปูเป็นต้น ผสมลงไปในพระทุกพิมพ์ด้านหลังองค์พระจะประทับชื่อหลวงพ่อเต๋กดลึกลงไปในเนื้อพระ วัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านมาจนทุกวัน นี้คือตุ๊กตาทองหรือที่นิยมเรียกกันว่ากุมารทองตำราการสร้างได้จากหลวงลุงแดงประกอบด้วยดินโป่งเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าช้าดินขุยปูเป็นต้น มาปั้นตุ๊กตาทองกุมารทองแจกชาวบ้านนำไปไว้เป็นเครื่องคุ้มครองเพราะดินดังกล่าวจะมีเทวดารักษาจึงมีความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเต๋ปั้นแล้วเอาวางนอนไว้จึงทำการปลุกเสกให้ลุกขึ้นเองตามตำราตุ๊กตาทองนี้นิยมกันมากใครได้ไปบูชามักจะมีเรื่องเล่าสู่กันฟังเป็นที่อัศจรรย์ทำรายได้มหาศาลสามารถขออะไรสำเร็จทุกอย่างและเป็นที่ศรัทธาอย่างสูงของประชาชน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า หลวงพ่อเต๋ท่านได้จัดสร้างพระเครื่องเนื้อดินพิธีใหญ่อีกครั้งเพื่อฉลองอายุครบห้ารอบเนื้อดินที่ใช้ยังได้นำดินทวารวดีที่ชำรุดหักและผงว่านผสมลงไปด้วยสังเกตเนื้อองค์พระเมื่อเผาแล้วเนื้อดินจะนุ่มเมื่อถูกเหงื่อถูกสัมผัสปรากฏมวลสารและว่านแลดูเก่ามากพิมพ์ที่จัดสร้างมีดังนี้ หนึ่ง พระรูปเหมือนซุ้มเรือนแก้ว สอง พระปรกโพใหญ่ สาม พระปรกโพเล็ก สี่ พระตรีกาย พระสาม ห้า พระทุ่งเศรษฐี พระเครื่องเนื้อดินสี่พิมพ์แรกด้านหลังจะมียันอักขรนูนเรียกว่ายันสามง่าม เนื่องจากด้านหลังมีรูปตรีเป็นสัญลักษณ์ของวัดสามง่ามนั่นเอง ส่วนพระทุ่งเศรษฐีด้านหลังมียันและชื่อฉายาคงทองกดประทับลึกลงไปในเนื้อ หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามมรณภาพลงโดย อาการสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมสิริอายุได้ แปดสิบ ปี หก เดือน สิบ วันพรรษาที่ ห้าสิบเก้า ปัจจุบันทางวัดยังคงบรรจุสังขารของท่านไว้ให้ ลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งผู้ที่เคารพศรัทธาได้ไปกราบไหว้บูชาจนทุกวันนี้ พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา พุทธคุณในวัตถุมงคลของท่านเด่นทางเมตตามหานิยม